สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่101 แต่อะไร
อุ้ย โทรศัพท์ผมอยู่ไหนวะ
เต๋าอะไรเต๋า
ว่ามันลืมอยู่ในห้องน้ำอ๋อ
โอ้ยกูนี่ ระหว่างเดินทางไป101น้องๆบอกว่าพี่ออสเห็นคุยกันเรื่องพญาคันคาก พญาคันคาก
ลืมส่งงานมาแรงอยู่ไหน
นะ
งานมาแรงอยู่
101
อาสมัติอยู่อาสมัติอะไร
ตอนแรกเจอป้ายพญาคันคากบอกว่าอีกกิโลนะ8 กิโลถึง แล้วจังหวะมาดูเจอป้ายพระ ธาตุกล่องข้าวน้อยอยู่ข้างหน้าก็เลย ยูเทิร์นแล้วก็กลับรถมานะครับมา ธาตุกล่องข้าวน้อยนะครับ คือ พระธาตุกล่องข้าวน้อยเนี่ยก็คือผมรู้จักตั้งแต่ตอนที่เรียนเนาะ ตอนที่เรียนเลยเป็นนิทานปรัมปรานะฮะนิทานไม่ใช่ปรัมปรานิทานเรื่องเล่าดีกว่า นะครับคือเป็นนิทานที่แบบว่า มีความเป็นมา ที่น่าสนใจ นะครับก็คือมันเป็นเรื่องเล่าเนาะ นะครับว่า เป็นอะไรนะลูกหิวข้าวทำนาหิวข้าวนะครับแล้วก็ รอแม่เอาข้าวมาให้นะครับ ด้วยความหิวแม่เอาข้าวให้
ธูปเทียนครับ
แม่เอาข้าวมาให้แล้วก็ด้วยความหิวเนาะโมโหว่าแม่ทำไมเอามาช้า
เชิญเลยครับรับดอกไม้ธูปเทียน
แล้วก็ฆ่าแม่นี่เอานี้ก่อนก็ได้เนี่ย เต๋า เอานี้ก่อนก็ได้
อันนี้ว่าตรงไหน เอาไปด้านนี้ครับ
นี่ ไว้ตรงพระใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ยอด
ไหว้พระไหว้ธาตุไหว้ได้หมด
เอาเงินใส่ช่องนี้เนาะ
ครับ แล้วแต่ท่านจะทำบุญตรงนี้ก็ได้ต้นเงินต้นพระป่า
ปึ๊บดอกไม้ นี่ธาตุของขน้อยข้าแม่ใช่ไหม
ครับธาตุตาดทองหรือธาตุกองข้าวน้อย เป็นอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
ครับ
ธาตุตัดทอง
ธาตุตาดทองเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อเรียกตอนที่นายกประยุทธ์เป็นนายก
ทำไมถึงเปลี่ยนล่ะครับ
พร้อมกันกับเงิน10 ล้านเข้ามา
ทำไมถึงเปลี่ยน
ตรงนั้นก็อยากได้ตรงนี้ก็อยากได้ อยากได้งบนะไม่อยากได้เงิน10 ล้านนะอยากได้งบตกลงมาเหมือนกัน
มาพัฒนาพื้นที่
นี่เขาได้งบมาแต่ก่อนเป็นทุ่งนานี่
อ๋อก็ยังว่าอยู่ทำไมมันดูสวยจังพื้นที่
บูรณะซ่อมแซม3 ครั้ง แต่ก่อนเป็นทุ่งนานั่นพื้นที่เดิมมันตรงข้างธาตุลึกๆเหมือนกันน่ะ
อ๋อเป็นพื้นนา
นี่ตรงนี้พื้นนาหมดแหละเป็นที่นาหมด
ได้งบ10 ล้านมาพัฒนา
10 ล้านทำตรงนี้ทำเราพื้นเราอยู่ถมหมด แม่ค้าขายของอาคารดูปลาห้องน้ำอาคารพิพิธภัณฑ์ ได้หมดเงิน10 ล้าน
ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น
พร้อมกันกับเปลี่ยนชื่อท่านก็อยากได้ผมก็อยากได้ เพื่อเอาไปพัฒนาตรงนั้นตรงนี้นะ
อืม อืม
อย่าให้เอ่ยว่าตรงไหน
อืมอืม
ให้เข้าใจว่าอยากได้งบเหมือนกัน
อืม
เข้าใจตรงนั้น
พระธาตุ ตาด
ธาตุตาดทอง
ทอง หรือพระธาตุกล่องข้าวน้อย
ครับอันเดียวกันครับธาตุกองก็น้อยมาแต่ไหนแต่ไร
อันเนอะ อืม
จากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นนี่ตาก็65
อ่ะ
ปี
ก่อนหน้านี้ใครดูแลอ่ะ ก่อนหน้าเนี้ยก่อน10
ก่อนจริงๆนั่นธาตุเล็กๆนั่นเป็นพระสงฆ์องค์เจ้ามาปรากฏต้อนรับดูแล
อืม
ต่อจากพระก็เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน
อืม
ต่อจากผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ เทศบาลตำบลตาดทอง
อืมก็มาเรื่อย
อันนี้บูชาได้เลยใช่ไหมเอา
ครับ เอาเลยครับเอาเลยครับตามนั้นครับ
ๆอ่ะ อ่ะอาจารย์เต้ยสิ่งที่อาจารย์เต้ยต้องการที่สุดนะครับคือตรงนี้นะฮะ
ไม่
<laughs>
เขาปิดตาคือผม
เออ เออ
ปิดตาไม่อยากเจอคน
เออ
หยิบดอกไม้เลยครับ
อ่ะไป
ไม่อยากเจอไอ้พวกทูบพวกอะไร
เดี๋ยวเราไปไหว้ พระธาตุกล่องข้าวน้อย
เตรียมจุดไว้รอเลยครับ
นะครับ กล่องข้าวน้อยชื่อก็คือกล่องข้าวน้อยเนาะ เราจะรู้จักในกล่องข้าวน้อยข้าแม่เนาะแต่
ครับ ไปเตรียมจุดไว้รอเลยครับแย่ธูปก็ไปครั้งเดียวจะจุดได้ทั้งธูปและเทียน
ก็คือ
ตอนเขาไปไหว้ธาตุให้เรียกท่านว่าย่าสาอยากได้อะไรก็ขอเลยครับประสบความสำเร็จถึงมาแก้บนทีหลังเชิญครับ
ย่าสา
หนาว
ย่าสา ให้เรียกว่าย่าสา เหมือนกับเป็น แม่มั้ง
อ๋อ
เข้าใจไหม ใช่ไหมย่าสาก็คือเหมือนคนที่แบบว่าโดนฆ่าตายใช่ไหม ย่าสา ย่าสาคือชื่อแม่ที่ลูกฆ่า ย่าสาย่าสาอันนี้ถ้าไม่มาก็ไม่รู้นะเนี่ย
ตอนเขาไปไหว้ธาตุให้เรียกท่านว่าย่าสา
อืม
เป็นธาตุของแม่
อืม
ไม่ใช่ธาตุลูก
อืมธาตุลูกอยู่ไหนอะ ธาตุลูกมีไหมครับ
ธาตุลูกไม่ขอเอ่ยครับ
อืม
รู้แต่เพียงธาตุกล่องข้าวน้อยบ้านตาทอง
อืม
ที่เอ่ยที่อื่นไม่ก้าวไกล ผมจะเข้าใจนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ก็รู้แล้วก็รู้แล้ว
ประมาณเข้าใจละ อืมมีหลายที่ที่แบบ
เพราะเราสื่อสารบ่
สาย่าสา
มันมีต้องมาก
อืมอันนี้ไหว้พระก่อน
บ่รู้ จะได้เขาจะว่า
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาไหว้พระก่อนเนาะ ไหว้พระที่อยู่ประจำ ธาตุ กล่องข้าวน้อยนะครับแล้วก็ไปข้างในก็จะไปไหว้ย่าสาเนาะ ขออนุญาตวางกล้องเนาะครับให้ทุกคน ขอพรพร้อมๆกันเนาะ นะครับ ให้ทุกคนขอพรพร้อมๆกันเลย ผมไหว้พระขอพรแล้วเนาะอันนี้เป็นพระพุทธรูปที่อยู่หน้าปราสาทกองข้าวน้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้สักการะธาตุกองข้าวน้อยจุดที่2เนาะ นี่คือ จุดที่2นะครับขอ เจ้า คุณลุงบอกว่าให้เรียกว่าย่าสาเนาะ เดี๋ยวไหว้พร้อมกันนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดู บริเวณ ปราสาทกันเนาะอันนี้เป็น หลักเสมานะฮะเสมาโบราณนะครับ แล้วก็เนี่ยจะเป็นหลักเสมาหมดเลย นะครับหลักเสมา ที่คุณบอกว่าสมัยก่อนเนาะ ปราสาทอยู่เนี่ยนะฮะก็จะอยู่กลางทุ่งนาแบบเนี้ยนะครับแล้วนี่ได้รับงบประมาณมาก็เลยได้ มาบูรณะ นะครับ อันนี้เป็นปราสาทเล็กๆนะครับ ที่อยู่รอบปราสาท อันนี้จะเป็นแบบของที่มาแก้บนเนาะ มาแก้บน นะครับ โอ้สวยงามมากตอนนี้ อันนี้ครั้งแรกทั้งสองคนด้วยนะครับทุกคนมาครั้งแรกด้วยเอามีเสียง CMC ด้วย แต่เห็นเลขละ เห็นเลขชัดเจนเลย <laughs> เต้ยยิ้ม
งดการดูเลขดูอะไร6 วัน
<laughs> กี่วันนะ
10 วัน
10 วันโอ้เอาสัก16 วันสิ
ได้ ผมว่าต้องซื้อแล้ว
<laughs> ในคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับวันนี้เราก็แวะนะครับเป็นทางผ่านพอดีแล้วก็เป็นจังหวะที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจนะว่าเราเห็นป้ายเหมือนกับบุญพาเรามาที่นี่นะครับ ก็ที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะผมก็ได้แค่เรียนนะครับไม่เคยมาเห็นของจริงเห็นแต่ในรูปนะครับวันนี้ได้เห็นของจริงแล้วนะครับขอบคุณทุกการเดินทางที่มา on tour กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับดีเลิศประเสริฐศรีนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรแบบ เนี้ยระหว่างเดินทางผมก็จะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณในการติดตามนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสวัสดีครับ